โอ้ อันนี้ป่าอีหยังอันนี้ แมวดีแท้ อุ้ย
ห่วยมันรถเพมันที่เอาเข้ากองอยู่ว่ารถแบบนี้นี่นะ
เด้ผู้บ่าวยืนใกล้ๆแล้วคอยยันได้ <laughs> มีใครบ่
มี
ป่า อันนี้เขาเอิ้นป่าอย่าง
เอาห้องปลาสกลางน้ำของ
ป่าสกลางน้ำคลอง อันนั้นเด
อันนี้ปลาปาบ
อันนี้เด
อันนี้ปลาโจก
ปลาโจก
ปลาโจกน้ำของ
สบายดีทุกคน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองป่ายเนาะ มื้อนี้น้องจะพาทุกคนมาเลาะตลาดธงขันคำเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เฮามาฮอดแล้ว เอาเป็นว่าเข้าไปในกันเลยดีกว่าป่ะ มื้อนี้น้องก็จะพาทุกคนมาซื้อของอยู่ของกินเนาะ ซึ่งว่าอยู่นี่ก็ มีหลายอย่างเลยแหละเนาะ เข้าไปนั่นกัน อันนี้ก็คือด้านหน้าของตลาดเนาะ มาเบิ่งกันว่าเพิ่นขายแน่ ที่จริงตอนนี้นี่ตลาดสิวายแล้วเด้อ เขาเจ้าขายกันตั้งแต่เช้าพุ่นนะ โอ้ นี่เพิ่นก็กลับ อันนี้แม่นเก็บเครื่องกลับแล้วบ่เจ้า กลับแล้วบ่
จับแล้วเครื่องเหรอ
อ๋อ
ซื้อบ่อันนี้ต้มกินลูก
โดย
แล้วอันนี้มันไปสิเหรอ
โอ้
จ้าบ่เห็นมาจากเครื่องมานี่บ่แล้วอยู่หั่นหรอบ่
อันนี้ ตัวมิ้นบ่
เราไปบอกแล้วแม่เราไม่ได้ไปใส่ดอก
โดย ตัวมิ้นหุ่งเนาะ
ใจ
กล้วยขายแนวใด
กล้วยหน่วยละพันยัดใส่ละสามหน่วยห้า
โอ้ เอาให้แน่ อัน 10,000 เอาหน่วยใหญ่ๆเด้อ แต่ว่าเดี๋ยวจักหน่อยสิออกมาเอา
เด้อ
ปิ้งถ่าเลย โอเคเนาะได้สั่งปิ้งกล้วยเพิ่นไว้แล้วเพิ่นขายหน่วยละ1,000 กีบทุกคน
5,000 5,000 กีบเด้อ
เนาะ นี่ก็จะมี ระวังเลย สังเกตว่าอยู่นี่ก็จะมี พ่อค้าชาวขายนะเพิ่นซื้อเครื่องไปของไปขายกันเนาะเบิ่งจากรถคันนี้หิ้วเต็มเลย อันนี้ก็จะเป็นรถจัมโบ้เนาะ สบายดี
เจ้า
ลูกค้าหลายบ่
บ่ปานใดนะในช่วงนี้นะ
ช่วงนี้บ่ปานหลายเนาะ
เออเพราะว่าอย่างน้ำมันมันแพงแล้วคนก็เลยหันใส่รถจักรเขาเจ้ารถส่วนตัวเขาเจ้ามานะ
แม่นบ่
เอ
แขกบ่ค่อยมีดอก
ลิตรเท่าใดละมื้อนี้
อแขกบ่สู้มี
ลิตรเท่าใดละซะมื้อนี้
ม่วน10ม่วน 18ปลายเท่าไหร่
แปด แปดปลาย
430อ่ะ
แอสซันบ่
แอตตั้งแอตตั้งแดงแอตตั้งแดง
สั่งธรรมดาเด้ สั่งธรรมดา
ซูเปอร์ละ23กับ 24พุ่นล่ะ
เออ 23มันน้ำมันแพงแล้วเพิ่นก็ประหยัด
ว้าว ถือว่า แพงเนาะ
เออ
เอาสู้ๆเด้อ
อันช่องใดเฮานี่รายการนี้
แขกก็บ่ค่อยมีดอก
ช่องน้องพุดทะสอน YouTube เด้อ
เออ YouTube จะมีบ่
<laughs> ไปก่อน ขอบใจ เนาะเมื่อกี้นี่ก็ไปถามอ้ายเพิ่นเนาะเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวนี้ลูกค้าอยากน้อยเนาะเพราะว่าด้วยน้ำมันแพงเนาะแล้วก็หลายคนก็หันมาใช้รถจักรหรือว่าจักรยานยนต์ของตัวเองเนาะทุกคนเนาะโอ้อยู่นี่ขายปลาหลายเลย
ปลาธรรมชาติเลย
มีไข่บ่
มี
ปลาอันนี้เขาเอิ้นปลาอย่าง
เขาห้องปลาสกางน้ำของ
ปลาสกางน้ำคลองอันนั้นเด
อันนี้ปลาปาก
อันนี้เด
อันนี้ปลาโจก
ปลาโจก
ปลาโจกน้ำของ
อ๋อ โลเท่าใด
ปลาสกางเขาขายโล30ปลาโจกขนาด65
แล้วอันนั้นเด
อันนี้ 30ราคาคือกันสองอย่าง
คือกันบ่ เออเอามีไข่ปนกันในโลครึ่ง
เอาโลครึ่งเนาะ
โดย อันนี้ปลาอีสานปลาลาดปลารสเออปลารส <laughs>
ปลารสจ้า
ปลารสจ้า มีไข่เด้อ
ปลาโลปลาโล ผู้มีไข่แถมไข่ให้ไก่
ไข่ไก่บ่
อันนี้โลหกกันเลยเนาะ ไก่ขีดหนึ่ง กลัวบ่
ครัวขี้ออก โลหกเท่าไหร่ 48,000 45ได้บ่ เอาได้บ่ อ๋อได้เลยขอบใจเด้อ มาโซนแรกก็จะเห็นเป็นห้าน
เรียกไข่นะไข่เต็มท้อง
เซ
นี่ไข่ นี่เดี๋ยวไข่ให้
นะกะมาฮอดนี่ก็ได้ไปเลยปิ้งกล้วยเนาะ 10,000แล้วก็ได้ปลาไปโล6ขีดเนาะเดี๋ยวย่างเข้าไปเลยๆเพราะว่าอันนี้ก็ตั้งใจซื้อปลาไปต้อนตุปานเนาะเพราะว่าตุปานมากินปลาทุกคน เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศด้านในตลาดต่อเนาะเดี๋ยวขอเอาปลาก่อนทุกคน ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว โอ้ให้เบิดเลยว่ะโอ้ยสาวงามซื้อกับคนรอเนาะ
โดย
ขอบใจเด้อ
ขอบใจ นี่เรือ อุ้ยอันนี้
บ่ย่านดำดอกเพิ่น
บอย่านคือกัน
มีครีมกันแดด
<laughs> แม่นบออันนี้ขายจังไหน
แมงดาหวะ อันไหนแมงดาขายเท่าไหร่แม่3
แม่นแมงดา
ตัว 20
ตัวผู้ว่าตัวแม่
ตัวผู้เบิร์ด ตัวผู้เบิร์ดเหลือตัวแม่บ่หยอกตัวผู้เบิร์ด
ตัวผู้เบิด
แม่นตัวผู้เบิร์ด
เบิดหรือมด <laughs>
หมด ตัวผู้เบิร์ดนั่นน่ะ
เออยังไงตัวแม่
ตัวแม่บ่มีมีแต่ตัวผู้เบิร์ด
เอาตัวผู้ไว้แน่
เอาจักตัว
3 ตัว
3 ตัวนะ
โดย
อ่ะแม่เลือกตัวผู้เนี่ยแม่ เอาตัวผู้เขาเลือกผู้เป็น
กบเขียดเจียดตนาเต็มเลย เท่าไหร่
และ3 ตัวเซา
ป้าทุกคนตอนนี้ก็ได้แมงดาไปพร้อมตืมแล้วเนาะ เดี๋ยวไปรอตืมว่าด้านในเขาสิได้อย่างตืมอีกแน่ อันนี้คือรถจัมโบ้ อันนี้เห็ดอย่างอันนี้
เฮ็ดกินแฮ
ฮะ
เฮ็ดกินแฮ
เห็ดตีนแฮะ คล้ายๆเหมือนเห็ดละโงะเลย
ทายทำมาเฮ็ดหยัง
เอาไปลง YouTube
เฮ้ยทักทาย YouTube หน่อย
สบายดี <laughs>
สบายดี
สบายดีขายจากไหนเห็ดตีนแฮะ
ขายโลหนึ่ง60
โลหนึ่ง60โอ้ เงินบ่พอ
เอาเครื่องโลก็ได้30
เดี๋ยวไปหลอกกันเด้อแล้วสิมาซื้อสวยเด้อ โอเคเนาะ
อย่าลืมเด้อคนสวย
<laughs> โอเค ไปติดหนี้เพิ่นไว้เนาะ ตอนนี้ก็เข้ามาด้านในกันแล้วเนาะ ขอทางแน่ <laughs> ว้าวปลาเยอะแยะเลย อันนี้ก็คือด้านในเด้อทุกคนเด้อ ก็จะเป็นของแห้งบ่เนาะผัก มีซีซองก็มีหมักหมกหมักไหม้ก็หลาย
Được 400 ngàn, 500 ngàn. 15,000
อันนี้ก็จะเป็นอาหารทางเวียดนามเนาะจะเป็นปลาบึก ตัวบักใหญ่เลย โอ้อันนี้ป่าอีหยังอันนี้ แงวดีแท้ เฮ้ย อันนี้ขายจังไหน ฮะ โล100,000 180,000โอ้ 180,000
แม่น
ประมาณโลละ500 บาทเนาะ เป็นๆเลย ขอบใจเด้อ ทุกคนคิดว่าสิหมดแล้วเนาะยังบ่หมดเด้อมันยังมีด้านในฟากนี้เนาะฟากนี้เมื่อกี้นี้เขามาฟากนี้เดี๋ยวเขาเข้าไปเบิ่งฟากนี้กันว่าเพิ่นมีหยังขายแหน่ไปกันค่ะ โอ้ด้านนี้จะเป็นพวกอาหารสดเนาะจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ แบบนี้ บักแตงโล3,000ว่ะ
แม่นแล้ว
เลือกให้แน่โลหนึ่ง
หวานเลือกกับเพื่อนนะลูก
ให้ผู้สาวเลือกให้เนาะบางเทื่องาม
4,000เอาอย่างเดียวนี่หว่า
<laughs> อันนี้โลละ6,000 กีบ
พอแล้ววะ มา
สาวเลือกให้
4,000อันนี้นะลูก
มา ใช่ อันนี้ก็คือบักแตงโลป่าย 4,000เนาะ ไปทุกคน กลับกันเนาะตอนนี้ก็ได้เครื่องกะครบแล้วเนาะหลักๆว่าสิมาเอาป่าว่าซั่นแต่ว่าตอนนี้ได้ไปหลายอย่างเลยเนาะนอกจากป่าแล้วก็ได้ผักมีซีซออีหยังนำได้แมงแคงไปเอ้ย อย่างเออละแมงดาไปตำแจ่วพร้อม
เอออย่างนี้บ่ ฮัลโหล
ไป กลับบ้านกันเด้อทุกคนเด้อก็ต้องขอขอบคุณหลายๆที่ว่าเบิ่งคลิปนี้จนจบเนาะตอนนี้เนาะแล้วก็ต้องได้ออกเมือก่อนแล้วเพราะว่าสวยแล้วทุกคนเอ๋ยเนาะที่จริงหั่นเราควรมาตั้งแต่เช้าเนาะตอนนี้ตลาดก็อยากวายแล้วเนาะตลาดนี้เขาเจ้าก็จะเปิดตั้งแต่6 โมงเนาะหาตอนเที่ยง แล้วก็เริ่มปิดแต่ว่าฝั่งนี้ข้างๆเนาะที่ว่าเราไปมาเมื่อกี้นี่ ก็ขายให้กันนะขายฮอดประมาณ1 โมงเลยทุกคนเนาะแต่ว่าที่จริงเขาเจ้าเปิดฮอดแต่ตอนเช้าอะแหละ เบิ่งรถทุกคน มาได้อยู่บ่เนาะ โอ้โห เป็นตาดาดอีหลีเนาะ ว่าสิกลับแล้วทุกคนเลยเกือบลืม ข้อยเกือบลืมเจ้าได้อค่ะ เอาหน่วยจุกๆแน่ ใหญ่ๆแน่เด้อ อยู่นี่เขาจะขายแต่จักโมงหาจักโมง
อันน่ะฮอด1 โมงก็หมดแล้วคนนะ
อ๋อตลาดนี้ฮอด1 โมงเนาะ
สอง
อันนี้ได้ของไผซ้ำ
เจ็ดอันนี้ของข้าเจ้า
หน่วยใหญ่ดีเนาะตึงๆเลย ได้ฮอด10,000บ่บ่ฮอดก็บ่เอาก็ได้
ฮอด10 หน่วย
10หน่วยเนาะโอเค
เอาตึมให้
ขอบใจเด้อ
ตึมสองหน่วยเด้อ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจ
นี่ได้แล้วกล้วย ย่างหลายก็หิวข้าว กินก่อนเลย แซ่บกินน้ำร้อนผักอีก ไปทุกคนกลับบ้านกัน